This is Met 107 FM.
Met 107 FM. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met 107 FM.
Met Market. Met Market Exclusive.
แน่นอนเป็นประจำทุกวันพุธนะครับ Met Market Exclusive ของเรานะก็จะพามาฝากร้านอาหารวันนี้นะครับ พบกับร้าน White Heaven นะครับสวรรค์ของคนรักอาหารใต้และอาหารทะเลนะครับ ก็วันนี้คุณใหม่มาอยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณใหม่
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินครับ คุณใหม่ได้ยินต้นเปล่า
ได้ยินชัดเลยค่ะ
โอเคครับ คุณใหม่แนะนำตัวกับชาว METSTER สักเล็กน้อยครับวันนี้
ก็สวัสดีค่ะใหม่นะคะเป็นเจ้าของร้านอาหาร White Heaven อยู่เอกมัย12ค่ะ
เย
ก็คือทางร้าน้เราจะเน้นเป็นอาหารไทยใต้แล้วก็อาหารทะเลค่ะ ใช่
ได้เลยครับ
ซึ่งตอนนี้เปิดได้ประมาณปีกว่า2 ปีแล้วค่ะ
จะบอกว่าต้นเคยไปแล้วด้วยแหละ
อ๋อถึงว่าน่าคุ้นมากเลย
ใช่เคยไปแล้วแต่ว่า
ใช่ไหม เพื่อนใช่ไหม
ตอนนั้นนะอยู่โซนข้างล่างไม่ได้ขึ้นไปข้างบน
อ๋อค่ะ
ครับ
ของเราจะมีสามชั้นเลยค่ะ
สามชั้นเลยใช่ไหมครับ
ชั้นสองชั้นสามก็สามารถจัดงาน private ได้มาจัดเลี้ยงแบบว่าปิดเลี้ยงจัด birthday party อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็จะมามี baby shower ก็มีอย่างเงี้ยค่ะขอแต่งงานก็มีนะคะที่นี่
อืหรือเป็นแบบปาร์ตี้วันเกิดหรือเป็นแบบว่า hen night อะไรอย่างเงี้ยเนาะจัดได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่เลย White Heaven คุณใหม่เล่าคอนเซปต์หน่อยว่าทำไมถึงเป็นชื่อนี้
ก็คือ White Heaven ได้แรงบันดาลใจมาจากชื่อของ White Haven Beach นะคะที่ประเทศออสเตรเลีย
ครับ
ใช่ก็คือเหมือนเราคอนเซ็ปต์เราคือขายอาหารทะเลอันนี้มีเสียงแทรกไหมคะก็คือ
ไม่มีครับ
อ๋อโอเคค่ะก็คือเราเน้นอาหารทะเลเป็นหลักนะคะก็คือเราก็เลยเอาชื่อที่เป็น White Haven Beach ของประเทศออสเตรเลียเนี่ยมาใช้เพราะว่าหาดทรายเขาจะเป็นแบบหาดทรายสีขาวทั้งหมดเลยื
อ ม
คือทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยความที่ตึกเราทั้งหมดเป็นสีขาว
อ่า
เราก็เลยให้ชื่อเนี้ยค่ะมาเป็นแบบว่าคอนเซ็ปต์ของร้านเราแล้วก็ mood and tone ด้านในของเราจะมีทั้งแบบสีเขียวสีฟ้า ที่เป็นแบบค่อนข้างสีธรรมชาตินะคะตามรูปที่ขึ้นเลย
ก็คือเน้นแบบสีของทะเลเลยเนาะสีขาวของหาดทรายความเป็นน้ำทะเลสีน้ำเงินสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็คือ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับเมื่อกี้ค้างไปนิดนึง
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่แต่ว่าร้านสวยมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าบรรยากาศมันมีความ
ใช่
cozy เนาะเหมือนแบบอยู่บ้านแล้วก็มันชิลๆแต่ว่าร้านสวยมาก
ใช่
นี่
ค่ะภายในเราจะแต่งให้มีความแบบ homey cozy นิดนึงให้รู้สึกว่าแบบลูกค้าเข้ามาทานแล้วบรรยากาศเหมือนทานอาหารที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือมากับครอบครัวมากับเพื่อนได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อืมทีนี้แปลว่าชั้นบนนี่คือเป็นห้องแบบ private หรือเปล่าครับคุณใหม่หรือว่า
ใช่ค่ะเป็นห้อง private ค่ะสามารถแบบว่า
อ่า
ล่วงหน้าได้ก็รองรับได้ชั้นหนึ่งประมาณ30ท่านค่ะ
อืมแต่ต้องบอกเลยว่าร้านเด่นคือเพราะว่าขับรถไปยังไงต้องเห็นแน่นอนเป็นตึกสูงๆแล้วก็สีขาวทั้งตึกเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่เลยอ่ะอยากให้คุณใหม่เน้นเรื่องอาหารสักนิดนึงเมื่อกี้เห็นบอกว่าเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอาหารทะเลแล้วก็อาหารใต้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็คืออาหารถ้าเป็นsignature
มี ครับ
เมนูเลยนะคะของที่นี่ก็ปูผัดผงกะหรี่เสิร์ฟพร้อมหมั่นโถค่ะ
ครับ อืม
อันนี้เราจะเสิร์ฟแบบปกติก็คล้ายๆภัตตาคารจีนอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่ามีหมั่นโถมาจิ้มกับตัวซอสผัดผงกะหรี่ของเราก็แต่ว่าเราจะเน้นไปทางรสเป็นแบบเข้มข้นจัดจ้านคือเป็นรสชาติไทยๆเราจะไม่ใช่แบบเออออกจีนอะไรเงี้ยค่ะ
ว้าว ครับ อืม ก็คือรสจะเข้มข้นถูกปากคนไทยแน่นอน
ใช่แล้วก็จะมีกุ้ง ใช่ค่ะแล้วก็มีกุ้งแม่น้ำทอดเกลือค่ะอันนี้ก็เป็น
ครับ
sig เมนูแล้วก็มีข้าวผัด กับยำ White Heaven อันนี้ถ้ามาที่ร้านต้องห้ามพลาดยำ White Heaven ค่ะ
อ่าถือว่าเป็นเมนูที่แบบว่าขายดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะเป็นยำแบบไข่ปูมีไข่ปูไข่ปลาแล้วใส่ตัวไข่ปลาริวกิวอันเนี้ยที่ลูกค้าชอบค่ะ
แต่เมื่อ ครับ เมื่อกี้แอบเห็น lobster ด้วยอ่ะใช่ไหมอ่ะ
ใช่มี lobster ของเรามีกุ้งมังกรเจ็ดสีอันนี้ก็คือจะส่งตรงมาจากใต้เลยจะเป็นมีทั้งแบบทานแบบซาชิมิตัวเป็นก็ได้หรือว่าจะทำแบบในรูปก็คือจะเป็นผัดพริกไทยดำค่ะ
อุ๊ยนี่คือนั่งมองไปคือแบบหิวเลยนะบอกเลย
คือเป็นแบบสวรรค์อาหารใต้ของแบบว่าคนที่ไม่อยากแบบนั่งรถออกไปไกลๆหรือว่า
อืม
บางทีเราอาหารทะเลทานยากในเมืองในตัวเมืองเลยนะคะเพราะเราอยู่ย่านเอกมัยเลยเนาะ
ครับ
บางทีแบบอ่ะนั่งออกไปแบบชานเมืองนิดนึงหรือว่าอ่ะไปกินแถบชลบุรีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือวัตถุดิบคือคัดมาอย่างดีส่งตรงมาจากใต้แน่นอนก็คือสดเลยค่ะ
เออ อุ๊ยอันนี้น่ากินมากอันนี้คือยำ
อันนี้ยำ
White Heaven ใช่ไหมครับ
White Heaven ค่ะ เลยอันนี้ลูกค้าคือถ้าเกิดแบบเป็นสาวๆเนาะสายแซ่บแบบกินยำอะไรเงี้ยทุกคนจะชอบ
เออ
มากค่ะ
หรือกระเทยก็จะชอบกินยำ
<laughs> ชอบยำใช่นอนอันนี้
ถูกใจเมนูนี้แน่นอน
แซ่บเลยค่ะ
คุณใหม่เมื่อกี้แอบเห็นมีกุ้งแม่น้ำด้วยใช่ไหมที่ปกติเราต้องไปอยุธยาหรือไปอะไรใดๆกันคือที่ White Heaven ก็มี
ใช่ ใช่มีค่ะจะบอกว่าราคาดีกว่าอยุธยานะเออ
อุ๊ย
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้อยุธยาก็ไม่ใช่ว่าราคาแบบว่าเบาๆนะถ้าเคยไปกิน
เออ
ไซส์ใหญ่ๆเพราะของเราจะเป็นไซส์แบบ2 ถึง 3ตัวโลคือใหญ่กว่ามืออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตัวนึงคือไซส์ใหญ่เลยใช่เราก็จะขายตัวค่ะ
ก็คือ ไม่ต้องขับรถไปถึงอยุธยาไม่ต้องเสียค่าน้ำมันค่าอะไรด้วยนะครับมาเอกมัยนี่เอง
ประมาณ 12ได้
ใช่ไหมครับ เลิศแล้วบรรยากาศภายในร้านเป็นยังไงบ้างเปิดเพลงสไตล์ไหนหรือมีการมีดนตรีสดมีไลฟ์อะไรยังไงบ้างไหมครับคุณใหม่
คือตอนนี้ก็มีเปิดเพลงนะคะแต่ว่ายังไม่มีดนตรีสดค่ะแต่ว่าอีกไม่นานเดี๋ยวเราจะปรับปรุงชั้นสองของเราจะ
อืม
renovate จะมีแบบว่าเป็นสามารถนั่งดื่มต่อได้มีบาร์มี่
อา
เอาอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ใช่อันนี้จะเป็นรูปชั้นสองค่ะ
ก็ดีเลยถือว่าทานข้าวแล้วก็ดื่มกันต่อไปเลยทีเดียวจบ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ร้านอย่างลูกค้าละแวกเนี้ยเนาะเอกมัยทองหล่อเหมือนเขาค่อนข้างที่จะแบบทานดินเนอร์กันดึกแล้วเขาก็จะดื่มต่อเลยเหมือนแบบพร้อมรอไปเที่ยวต่ออย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนเราก็เลยอยากจะแบบเสริมที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้นิดนึงเนาะแบบสามารถทานต่อยาวค่ะ
ๆครับ อืม ว้าวอ่ะคุณใหม่แล้ว ฝากให้คุณใหม่ฝากช่องทางการติดต่อฝากแบบ Instagram Facebook TikTok หรือว่าโซเชียลมีเดียของร้านกันหน่อยละกัน
ได้ค่ะก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางFacebook นะคะ Instagram TikTok White Heaven BKK ค่ะ
ได้เลย แล้วก็ไหนๆวันนี้คุณใหม่มาเอง มีอะไรเป็นพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ Medsters มาฝากบ้างไหมครับสำหรับวันนี้
ก็ถ้าใครติดตามมาจากของ Met 107 นะคะรับส่วนลดเปอร์เซ็นต์ค่ะสามารถแจ้งที่หน้าร้านได้เลยนะคะว่ามาจากทางรายการก็จะลดส่วนลดค่าอาหาร10%ค่ะ
ครับ โอ้10%เลยนะครับ Medsters ใครฟังอยู่ตอนนี้นะแล้วเริ่มรู้สึกว่าแบบอุ๊ยอยากทานอาหารทะเลอยากสัมผัสบรรยากาศความเป็นทะเลอยากจะแล้วก็อยู่แถวแถวเอกมัยหรือว่าแบบอยากจะไปเที่ยวแถวนั้นไปที่ร้าน
ค่ะ
White Heaven กันได้เลยนะครับแล้วก็พิเศษสำหรับ Medsters เพียงแค่แจ้งเลยนะว่าฟังมาจาก Met 107 ก็จะรับส่วนลดค่าอาหารไปเลย 10%จาก White Heaven นะครับวันนี้
ค่ะสามารถจองมาจัดงานวันเกิดหรือว่างานเลี้ยงปาร์ตี้ hen night อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะอันนี้ก็ได้อยู่ในส่วนลด10%เหมือนกันค่ะ
โอ้ก็คือไม่ได้ไปแค่ทานอาหารเนอะจะสมมติอยากจะจัดเลี้ยงอะไรก็คือได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคสุดยอด
ให้พิเศษ
ครับคุณใหม่ฝากร้านอีกหนึ่งครั้งก่อนเราจะจากกันในวันนี้สำหรับ White Heaven ตั้งอยู่ที่ไหนอะไรยังไงขออีกหนึ่งรอบครับสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาฟัง
White Heaven นะคะสวรรค์อาหารใต้ตั้งอยู่ที่เอกมัยซอย12ค่ะสามารถเข้าได้ทั้งทางปรีดีพนมยงค์หรือว่าเข้าทะลุจากทองหล่อก็ได้ค่ะของเราจะเป็นเส้นระหว่างทองหล่อเอกมัยแล้วก็ปรีดีพระโขนงเลยค่ะก็เดินทางสะดวกนะคะสามารถขับรถมาได้มีที่จอดนะคะแล้วก็มีวาเล่
อ่า
ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงถึง5 ทุ่มเลยค่ะ
เออ ว่ากำลังจะถามเรื่องที่จอดเลยเพราะจำได้ว่ามันอยู่ริมถนนเลยก็เลยเอ๊ะตรงเรื่องที่จอดเป็นยังไงอะไรเงี้ยสรุปว่าคือมีทั้งวาเล่แล้วก็มีที่จอดรถให้ด้วยนะครับ
สามารถจอดซอยข้างร้านที่ติดกับร้านได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นช่วงค่ำมาทานดินเนอร์สามารถจอดริมถนนได้แล้วเราก็มีบริการวาเล่ด้วยค่ะ
เยี่ยมสุดๆไปเลยวันนี้ขอบคุณคุณใหม่แล้วก็ White Heaven มากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ Medsters ใครที่จะไปทานที่ร้าน White Heaven อย่าลืมนะ แจ้งว่าฟังมาจาก Met 107 รับส่วนลดค่าอาหารไปเลย 10%จาก White Heaven นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณใหม่มากๆเลยครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ
Met Market. Met Market Exclusive.
Met 1.